สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคือแจงก็มาอยู่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ รถกระบะใช้งานนะคะ ราคาแค่หลักแสนกว่าบาทนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจุ๊บแจงจะพามาชมนะคะ น้องไททันนะคะ ตัวแคปกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่านะคะ น้องมีอะไรเป็นพิเศษนอกจากราคาบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น MITSUBISHI TRITON นะคะ เครื่อง 2.4 GL นะคะ ตัวแคปกันนั่นเองนะคะ ลูกค้าจะมาด้วย CNG โรงงานด้วยนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่รถราคาแค่แสนกว่าบาทก็คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะคันนี้นะคะของเขาก็จะมาด้วยสีนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าจ๋ามาด้วยกระจังหน้าตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ มาในโฉมปี 2011 กันนั่นเองนะคะทะเบียนสวยๆเลย ทะเบียนเลข 9 ด้านหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษของเขาคือเป็นตัวรถกระบะแคปนะคะ แต่นะคะได้ในราคาแค่หลักแสนกลางๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะยางของเขานะคะก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะยางใหม่ๆเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะคะ หูจับของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูจับไม่ว่าจะเป็นหูกระจกของเขาเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆนะคะ สีนี่รอบคันนี่แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยกันเลย แบบว่าถ้าคุณลูกค้าใช้งานได้นะคะ ก็จะแบบไม่ต้องกังวลเรื่องสี ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ มองแทบไม่เห็นรอยกันเลยทีเดียวนะคะ เวลาใช้งานก็ไม่เก่าง่ายนะคะ ลูกค้าด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นนะคะสัญลักษณ์มิซูนะคะ ไททันติดกันด้านหลังของเขาเลยนะคะกันชนท้ายของเขานะคะ สวยๆเลยมาจากศูนย์กันทั้งนั้นนะคะ ไม่มีการถอดออกนะคะ ด้านถังแก๊สของเขาก็หุ้มด้วยแม็กไลเนอร์อย่างดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบกังวลเรื่องปัญหาถังแก๊สว่าอยู่ตรงไหนปลอดภัยหรือเปล่านะคะเขาอยู่บนหลังกระบะแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้แก๊ส CNG นะคะ ลูกค้าจ๋าเติมง่ายนะคะ ก็คันนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานนะคะ เติมหลักร้อยก็เต็มแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเยอะในการเติมน้ำมันหลาย ๆ รอบนะคะคันนี้เติมแก๊สด้วยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในของเขาจะสวยไหมนะคะ เดี๋ยวเราพาไป ชมกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ ลูกค้าจ๋าก็นะคะ บอกเลยว่านะคะ สวยงามนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ถ้าราคาแค่หลักแสนกว่าบาทแต่ได้สภาพที่สวยขนาดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อไปก็ไม่เสียดายเงินที่ซื้อมากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในของเขานะคะคอนโซลของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เก๊ะทุกอย่างที่พวกเก็บสัมภาระนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับง่ายใครที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ก็เอาไปขับได้สบายๆเลยนะคะคันนี้นะคะพวงมาลัย power ด้วยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ และอีกอย่างไม่พอนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ไม่ต้องเสียเวลาหมุนให้ปวดแขนนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ตัวแคปไปด้วยนะคะ ด้านแคปของเขาก็คือมีพื้นที่พอที่จะให้เหยียดขาได้นะคะ ลูกค้าจะพาคุณพ่อคุณแม่ขับไปได้เหมือนกัน หรือใครที่กำลังออกรถนะคะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ขับนะคะ ที่ต่างจังหวัดก็สามารถออกคันนี้ไปได้เลย ผ่อนก็ผ่อนเบาๆแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่กำลังดูอยู่แล้วสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาจุ๊บแจงได้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวแจ้งราคากันให้ทราบกันเลยนะคะ ลูกค้าจากคันนี้นะคะ ราคาเพียงนะคะ 159,000 บาทเท่านั้นนะคะ 159,000 บาทนะคะ ลูกค้าจะฟังไม่ผิดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาหลักแสนกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้จุ๊บแจงจะแจ้งยอดผ่อนและที่อยู่ร้านให้คุณลูกค้าได้ทราบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะหันหน้ากลับมาหาจุ๊บแจงก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ 159,000 บาทนะคะ ก็สำหรับคันนี้ออกรถแค่ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆแค่เดือนละ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ 3,500 บาท แต่คุณลูกค้าได้นะคะ MITSUBISHI TRITON Cab แบบนี้นะคะ ไปใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันไม่พอนะคะ save ค่าใช้จ่ายคุณลูกค้าด้วยราคาเบาๆนะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ สามารถเข้ามาได้ที่มีนบุรีหนองจอกคูขวากันนั่นเองนะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ร้านเราร้านใหญ่พอที่จะให้คุณลูกค้าสังเกตง่ายๆเพราะว่าติดถนนใหญ่แบบนี้เลย ลูกค้าจ๋ารถหลายๆคันนะคะ จอดเรียงรายรอคุณลูกค้าเข้ามาอยู่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ กลัวหลงนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ 0958518895 นะคะ สามารถโทรหาจุ๊บแจงได้ก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาก็โทรแจ้งเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งใครที่แบบว่ากำลังมองหารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถราคาแค่แสนกว่าบาท ราคา 200,000 ราคา 300,000 ที่ร้านเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ ฝากไว้นะคะ ใครสนใจก็รีบเข้ามานะคะสำหรับวันนี้จุ๊บแจงต้องขอตัวลาไปกับน้องไททันคันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย